ครับผมสวัสดีครับผมเต้มนัสชัย Channel นะครับผม วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ทุ่งทานตะวันนะครับ บ้านชอนเหล็กไฟนะครับผม จังหวัดลพบุรีนะครับผม บ้านชอนเหล็กไฟนะครับ วันนี้พาสาวๆมาด้วยครับ ไปครับเดี๋ยวจะพาไปดู ดอกทานตะวันนะครับ นี่ครับวันนี้เอา เว็บคู่ใจมานะครับผมไปครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ เข้ามาอยู่ ในไร่ทานตะวันแล้วนะครับ นี่ครับก็สวยงามพอสมควรครับ เป็นไงครับบรรยากาศ มีพี่ๆเข้ามาบินโดรนด้วยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ จบไปนะครับ ชมวิวสวยๆไปนะครับผม ก็ครับโอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับที่สำหรับ รับชมและติดตามนะครับ จาก YouTube มนัสชัย Channel กับเพจมนัสชัย Channel นะครับผม โอเคครับ เอาไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ กลับบ้านครับผม